ครับตั้มเกี่ยวกับการซ้อมเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับก็วันนี้ก็ซ้อมเป็นวันที่สองครับก็เป็นเกม endurance ครับก็ เหนื่อยครับเหนื่อยวันนี้แล้วก็แต่ว่ามันยังมาไม่ครบก็ยังซ้อมเทคนิคไม่ได้
มองไว้ว่ายังไงถ้าหากนักเตะที่เหลือมาครบแล้วมันจะดีขึ้นหรืออะไรยังไงบ้างครับ
ก็แน่นอนครับก็เดี๋ยวรอพวกเมืองทองกลับมาก็ เราก็จะได้ซ้อมรูปแบบทีมหรือว่าเทคนิคต่างๆที่ซิโก้วางไว้ ก็น่าสมบูรณ์
มองไว้ว่ายังไงครับสำหรับหลังจากที่ย้ายไปเชียงรายแล้วคิดว่าจะยังเล่นเข้าขากับบรรดานักเตะเมืองทองอะไร
เอ่อไม่มีปัญหาครับคือทีมชาติก็ คือทีมชาติครับสโมสรก็คือสโมสรเราก็แบ่งแยกได้แล้วก็ เราก็รู้ว่าทีมชาติเนี่ยคือเราก็ต้องรวมใจแล้วก็ช่วยกันเล่น
กับตำแหน่งครับเชียงรายตั้มเล่นมิดฟิลด์ถ้าเกิดทีมชาติมีโอกาสเล่นเซนเตอร์แบ็กมีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มีครับก็คือมันก็เหมือนตอนอยู่เมืองทองครับอยู่เทโรเนี่ย ผมอยู่ก็เล่นมิดฟิลด์แล้วพอมาทีมชาติก็เล่นกองหลังก็เหมือนเดิม
โอเคครับ
ครับ